รุ่นน้องหมออยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นน้องอัน อันครูกรอยู่
ครับ
เป็นน้องครูกรอยู่ปีหนึ่งหรือสองปี
เอาไปเลี้ยงใครครับนี่ปล่อยแบบนี้ ไปไปไป คือบ่ไปน้ำหมูละสองตัวนั่น คุ้ยผู้ซอยเนาะครับเนาะ แม่ผู้ช่วย ไปแม่ มันไปหากินเองบ่ครับ ไม่ไม่ได้ใช้พอ ไม่ได้ใช้ครับ กล้วยเราหลายเนาะ สะพานบ้านหนองบัวครับ ตำบลข้อแล่น อำเภอบุญทลิกครับ นี่บรรยากาศ สิดเบ็ดครับผม กำลัง มันมานะครับ สูงเติบได้ครับนี่ บรรยากาศครับคอกงัว ติดกับแม่น้ำครับผม คอกงัวพยาบาลสสมัยครับผม พาชมบรรยากาศข้างล่างเนาะครับเนาะ เรือเล็กครับตัวนี้ อยู่ฝั่งทางบนก็ใส่เบ็ดใส่เบ็ดครับผม บรรยากาศใต้สะพานครับ อยู่นี่ก็มีกุ้งนะครับผักกุ้ง ลูกพยาบาลเป็นขายกุ้งครับเอาไปส่งน้ำหาด หาดผู้เดือพวกพัทยาหน่อยครับ มีไทยบ้านเอามาขายให้ก็เอามาพักไว้นี่ครับ บรรยากาศใต้สะพาน โอ้อยู่ทางปุ่นก็มีคือกันเว้ย การหาอยู่หากินของ ชุมชน บ้านนี่ก็หาปลาหากุ้งครับ มีแม่น้ำ ติดหมู่บ้านล้อมหมู่บ้านนะครับกะทิ หากินง่ายนะครับ หาได้ก็เอาไปขายครับขายตลาด หรือมีผู้รับซื้อก็มาติดต่อไว้ครับผม บรรยากาศดีครับ ผ่อนคลายดี พอดีผมมีโอกาสมา ทำงาน ผสมเทียมงัวผมก็ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับ แม่น้ำนี่ก็เป็นเป็นข่ายถ่ายเขื่อนสิรินธรนะครับเป็นถ่ายเขื่อน ก็สิติดกับอันนี้ครับ น้ำไหลไปทาง สิรินธรครับ <coughs> โอ้ปลาบ่อน ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนายสมัยทองล้วนครับผม บ้านหนองบัว ตำบลค้อแลน อำเภอบุณฑริก บ้านหลังใหญ่ก็มีเนาะ
อืม นี่แหละ
อืม
มันฝรั่งเลย
เฮือนผู้ซอย
อืม
อืม หาปลาบ่พ่อใหญ่นี่ โอ้เอาหมูไปสม
อืม
เอาหมูไปสม
บ่
อืม
เอาขึ้นรถ
นี่คือบรรยากาศ มันคือสั่นเนี่ยล่ะ <laughs> มันแผ่นดินไหวบ่นี่ฮะ
เออ
ฮะ
เนี่ยนั่นบ่บ่
วัดกับโรงเรียนก็ติดกันเด้
เออ
วัดมีสองวัดแม่นบ่
แม่น ก็บ่นี่บ่วัด
ก็วัดบ้านหนองบัวนะครับ
นี่เด้บ่แม่นเราสิเฮ็ดอันนี้บ่
เป็น ก่อสร้างหยังน้อตอนนี้
เราสิ นี่ล่ะนี่สิเฮ็ดโรงครัวอันนี้เราว่าเออวัดตัวนี้ล่ะนี่
โรงครัวบ่
ก็นี่ล่ะคุกสร้างโรงผ้านี่ล่ะ
อืม
บ่หั้นก็เอาหนังเราว่านี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
อืม วัดบ้านหนองบัว โรงเรียนก็ตรงข้ามกันเลยเนาะ
อืม เหมือนกับวัด
โรงเรียนบ้านหนองบัว
อืม อืม
โรงเรียนมีกี่อาคารมีสองเนาะ สองชั้น
อืม
โอ้ยเด็กน้อยมาเฮ็ดหยังอะน่ะ
อ่า มาเล่น
ก่อสร้างบ่
มาเล่น
อืม
ตัวนี้เฮ็ด หอ
เฮ็ดหยัง
หอ พุทธรูปดอกนี่
พุทธรูป
อืม
ร้านถูกดีก็มีครับร้านถูกดี สวนยางงามเนาะ
อืม
เฮ็ดหยัง
กองน้ำ อืมทุเรียน
ศาลาหมู่บ้านนะครับ เด้อเดี๋ยวผมพาเลี้ยวเขา ตัวนี้เป็นคุ้มคุ้มหนองบัวเด้นี่เนาะ มันมีสองคุ้มเด้ คุ้มบ้านหนองบัวแล้วก็คุ้มห้องห้องสามครับ บรรยากาศชุมชนโอ้หนึ่งเขา หนึ่งเขา เดี๋ยวสิไปเบิ่งงัวตัวที่สมไว้ ยังไง <coughs> โอ้สารแหใหญ่แท้วะ บรรยากาศชุมชน <coughs> ประมาณจักหลังคาเรือนก็ หลายอยู่เดะ
หลายเติบอยู่
ร้อยยี่สิบหลังคาเรือนนี่เฉพาะคุ้มมันบ่
แม่น
เฉพาะคุ้มมันบ่
ก็ว่าจะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สุดหมู่บ้านเด้อครับ ดอนปูตาที่อยู่นี่ครับผม อยู่ทาง การหาอยู่หากินก็สิหาปลาหากุ้งครับค้าขายครับ ก็มีสวนยางนำครับผม แต่ว่าไร่นาก็บ่ปานใดเนาะ อืม ขายหยังน้อยาย
ยาง
ใช้วัดอีกวัดหนึ่ง
จากที่ที่สี่ บ่เห็นหรอก
บ้านหนองบัวมีสองวัดเด้อครับหนองบัว
มันบ่วัด วัดตรงกลาง
นี่ก็วัดบ้านหนองบัวแม่นบ่ครับ
แม่นวัดหนองบัว แม่น แม่นนะ
ผ้าป่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษา
เออ
ยี่สิบเจ็ดเมษา อิหยังล่ะ
เขียนอยู่เนาะ
โอ้บรรยากาศข้างในคือดีแท้